ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับเจอกันอีกแล้วครับกับออมวิเชียรบุรีครับวันนี้เราเดินทางมาจังหวัดที่ไหนเนี่ยตากล้อง นนทบุรีนะฮะแต่ตอนนี้เราพักเครื่องแป๊บหนึ่งแล้วก็ใช้โอกาสนี้เปิดกล้องนะฮะให้เป็นประโยชน์นะครับมีนัดเช่าพระกับพี่เขาครับที่นนทบุรีเซ็นทรัลรัตนทิเบศพี่เขาส่งรูปหลวงพ่อคูณมาให้เราดูนะฮะดูจากไลน์แล้วนะครับมันโอเคคุยเรื่องราคาก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูหน้างานจริงครับพระที่พี่เขาส่งมาให้ดูเนี่ยเหมือนในรูปหรือเปล่าแล้วก็ราคาเนี่ยจะได้ซื้อหากันไหมและที่สำคัญครับจะแท้หรือจะเก๊ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าพระองค์นี้เนี่ยจะมีสภาพหน้าตาเป็นยังไงครับไปชมกันเลยครับ ท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลรัตนทิเบศนะฮะก็อยู่แถวแถวโรบินสันป่ะเฮ้ยตกลงเซ็นทรัลหรือโรบินสันวะอันนี้มันโรบินสันป่ะอันนู้นมันเซ็นทรัลน่าจะอันเดียวกันแหละแต่ว่าพี่เขานัดเราแถวแถวหน้าธนาคารกรุงไทยป่ะเดี๋ยวเราลองไปเดินหาดูกันครับป่ะ เดี๋ยวเรานัดพี่เขามาอีกจุดหนึ่งเปลี่ยนจุดพอดีไฟตรงนี้มันสว่างดีมันส่องกลางคืนด้วยฮะเวลาเช่าพระเนี่ยอย่าเช่าตอนกลางคืนนะครับมันเสี่ยงมากกับการเจอของเก๊นะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับขอขออนุญาต record ผมแป๊บหนึ่งครับผมอ่ะโอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตเนาะพี่เนาะ
ช่วยถือ
อ่ะเอาเอาวางไว้ตรงนี้เนาะพี่เนาะง่ายดีผมเห็นพี่มีหลายองค์ไม่ใช่เหรอครับ
ได้ได้ได้ มีสององค์สามองค์นี่ไงสามองค์
เหรอ ไม่ใช่เห็นรับเสด็จด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไอ้รับไอ้รับเสด็จรับเสด็จรับเสด็จไปแล้ว
มีไหม อ๋อแล้วพระบูชาล่ะพี่
พระบูชาที่คุณออมต่อใช่ป่ะวันนี้ผมก็ไปนะแต่ผมไม่ได้เอามา ของอยู่บางเลน
อ๋อ ของอยู่บางเลนไม่ได้เอามาคิดว่าพี่เอามาด้วยเราจะได้แบบดูทีเดียวแล้วก็จบไปเลย
ใช่ เออนั่นเลยเดี๋ยวถ้าบอกผมก็มา
เดี๋ยววันหลังผมมากรุงเทพอีกเดี๋ยววันหลัง
ได้ครับ
นี่ผมมาจากเพชรบูรณ์ไงเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องก่อนเนาะ
ดูเลยครับเต็มที่เลยครับ
ครับผม คุณพี่เปิด สองหมื่นห้าพัน สามเหรียญ
ใช่ครับ
ลดหย่อนได้ไหมยังไม่ได้ส่องยังไม่ได้ส่อง
ดู
<laughs> ดูก่อนโอเคดูก่อนครับอ่ะเดี๋ยวให้กล้องดูก่อนเนาะ
อ่าได้ครับ
นี่สองหมื่นห้าพันครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างเหรียญเจริญพรบนเนื้อทองแดงเหมือนกันครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปีสามสิบห้าเนื้อทองแดงเหมือนกันทองแดงหมดเลยสามเหรียญสองหมื่นห้าพันครับถ้าใครมีก็ส่งรูปมาดูครับตอนกลางคืนก็มาแต่เวลาเช่าเนี่ยจะเสี่ยงหน่อยครับตอนกลางคืนเนี่ยแต่ว่าเราก็ใช้ประสบการณ์เราแหละเนาะเดี๋ยวขออนุญาตส่องนะ อันนี้สมุดขีด บล็อกทองคำแต่เป็นเนื้อทองแดงครับพี่เล่นพระเหรอครับเล่นสิต้องเล่นสิรู้หมดเลย
ไม่ใช่คือสะสมก็เลยศึกษาด้วยครับ
อ๋อสะสมด้วยศึกษาด้วย
ใช่ครับใช่
อันนี้เป็นเจริญพรบนครับ
อันนี้มันได้ตรงตัวตัดอะตัวตัดนวะนะ
อ่าพี่รู้นี่ตัวตัดนวะแต่ผมยังไม่ได้ดูนะ <laughs> แสดงว่าพี่เขาเล่นพระนะเนี่ยท่านผู้ชมครับ
ใช่ไหมคุณลองดูที่ผมว่าใช่นะ
อ่าใช่ครับทองแดงตัวตัดนวะเป๊ะเลยเป๊ะเลย
แต่นี่เสียอย่างเดียวไม่ใช่อมหมาก แต่ได้ผิวหน่อย ได้ผิวเนี่ย
อืม นี่ครับก็จะเป็นสามเหรียญนี้ สามเหรียญนี้นะฮะ นี่ แล้วก็ นี่ครับ เป็นเจริญพรร่างทองแดงพี่ลดหย่อนให้ผมสักนิดได้ไหม
ลองว่ามา
เอาแบบกันเองกันเองเนาะ
ครับ
สองหมื่นสาม
เอาเอาไป
จบง่ายๆ
ครับ
ครับสองหมื่นสามฮะการซื้อขายมันต้องมีต่อรองสักนิดนึงเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
ได้ครับ
มีการต่อรองสักนิดนึงแต่ใช้เวลาเดินทางมานี่ก็
ไปครับ
เนี่ยพี่กว่าจะถึงเนี่ยเนี่ยเพิ่งผมผมเพิ่งถึงนะเนี่ย
ผมนะกลับจากบางเลน
อ่า
ตีไป บางบอน
อ
เพืราะของอยู่บางบอนเพราะผมอยู่นู่นเนี่ย
ม อ๋อ
แต่ว่าบ้านจริงอยู่อยู่นนท์นี่แหละ
อ๋อครับผมแต่ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
ครับแต่ว่ายังมีรูปย่อยอยู่ไม่รู้คุณเอาเอาไหมรูปย่อย
อ๋อ เอาเอาเอาพี่ถ้าเกิดว่าผมผมซื้อผมซื้อเนี่ยขายออกหน่อยก็มีกำไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หลักพันหลักอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป
ครับ
เนาะแต่พี่ก็รู้ราคาอยู่เนาะ
พอรู้
อ่าพี่เขาพอรู้นะครับมีอะไรก็ส่งมาอีกนะฮะ
ครับ
นี่ฮะ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปย่อยให้อะไรนะ
ได้ครับ
สมเด็จ สมเด็จหลังกำแพงแก้วแล้วก็พวกปิดตาเนื้อเงินเงี้ย
เออได้ครับ
ได้เอาเอาไหม
หนึ่งเจ็ดใบมะขามเอาครับเอาเอาเอาแต่ละแต่ราคาต้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องต้องต้องผมอ่าผมถูกใจพี่ถูกใจผมเนาะ
ค่อยว่ากัน ครับ
แล้วก็ผมพอไปได้อะไรอย่างเงี้ยมีมุมอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันครับ
ได้ ครับได้ครับ
อ่านี่ครับ ต่อไปแล้วขอสองหมื่นสามขอลดพี่เขาสองพันพี่เขาโอเคครับเราก็ยินดีจ่ายฮะ ดูพระตอนกลางคืนยากหน่อยฮะแต่ต้องใช้ประสบการณ์ครับ
ผมผมจะได้เตรียมไว้
ตอนนี้สามพันครับพี่
ครับผม
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้หนึ่งหมื่นครับคุณพี่นับเป็นช็อตเนาะ
โอเคครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
อ่ะคุณพี่ครับลองนับดูครับพี่
ไม่ต้องครับเชื่อใจครับ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับเฮงๆรวยๆครับพี่
ครับผม ทั้งคู่ทั้งคู่ครับด้วยกันครับครับ
เช่นกันครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับฮะสามเหรียญทั้งวัน <laughs> ทั้งวันนี้คือการขี่รถครับพี่ <laughs> คือโควิดปุ๊บผมก็ย้ายไปอยู่เพชรบูรณ์ก่อนเลยครับเดี๋ยวรอจบหลังโควิดผมก็จะมาอยู่ปทุมเหมือนเดิม
เอาแล้วไปเพชรบูรณ์ไหม
ครับผมตอนนี้ ก็คือ ไปตั้งแต่เริ่มแรกเลยพี่ที่ที่มาครับตอนนี้ก็อยู่เกือบสองปีแล้ว ครับผมเดี๋ยวก็ โควิดหายเดี๋ยวกลับมากรุงเทพเหมือนเดิมถ้ากลับมากรุงเทพเหมือนเดิมมันก็ได้เช่าวันหนึ่งทีละแบบห้าหกจุดแหละครับครับผมแต่อันนี้ก็ใช้เวลาเดินทางหน่อยลำบากหน่อยก็ใจรักครับผมขอบคุณพี่มากครับ
ครับโชคดีครับโชคดีครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม เช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม อ่ะนี่ครับตากล้องครับอ่ะ สองหมื่นสามพันบาทนะครับก็พี่เขา จัดการไปเรียบร้อยแล้วฮะนี่ครับก็ฝากเตือนอ่าท่านผู้ชมนิดนึงนะถ้าเกิดว่าไม่เชี่ยวชาญเนี่ยการเช่าพระตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ มันจะดูยากๆหน่อยนะครับดูยากๆหน่อยคนที่เขาบอกว่าเซียนพระเนี่ยโดนโดนกันช่วงตอนดึกเนี่ย เยอะครับเยอะครับต้องระวังนิดนึงฮะแต่ว่าเราก็ใช้ความเชี่ยวชาญแล้วก็รับผิดชอบตัวเองนะครับนะจ่ายตังค์ปุ๊บพี่เขาได้ตังค์ไปก็กลับเลยจบเลยนะครับการเช่าพระกับผมเนี่ยผมซื้อพระจากพี่ไปพี่รับตังค์ไปพี่ใช้ตังค์ได้เลยครับแท้เก๊ผมรับผิดชอบเองครับจบทุกปัญหาครับอย่าลืมครับถ่ายรูปส่งไลน์มา แอท เอ โอ เอ็ม แซด เก้าสี่ตัวครับส่งรูปเข้ามารอคุยราคากันนิดๆหน่อยๆจัดไปฮะ โอเคครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้เช่าพระกับพี่เขาไปเรียบร้อยแล้วครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์แบบนี้แหละให้พี่ๆได้ดูกันอีกต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับออมวิเชียรบุรีครับ สวัสดีครับ